โอเคก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ มาแล้วมากลับมาแล้ว ฉันมาแล้วแล้วก็อยู่ตรงที่เดิม กับหมูปิ้งโอ้ยไม่มีที่วางอีกถอดกระเป๋าวางก็ได้วะ ไม่มีที่ตั้งกล้องก็อย่างนี้แหละครับทุกคน วันนี้ป้าจะทำกับข้าวเองเว้ยตื่นมาแต่ตื่นสายเกิน <laughs> ตื่น 7:30อ่ะถ้าจะทำอะไรเสร็จก็ประมาณ 8:30นู่นอ่ะนี่ครับหมูปิ้งของผมโอเค let's go กินเลยดีกว่า เข้าสู่วันที่5แล้วนะครับที่ผมมีอาการปวดหลังไม่หายสักที แต่ก็ไม่ได้ทรมานเหมือนช่วงแรกๆที่แบบหันก็โอยลุกก็โอยนั่งก็โอยตอนนี้พอขยับได้ แต่ก็มีแบบตึงๆบ้างอะแบบตึงๆตรงนี้ตรงเส้นตามไหล่เนี่ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบไปผมจะกินแล้วก็ไปนั่งรองานนะไปหาอะไรดู
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว แต่ผมก็กลับบ้านมาก่อนไม่ได้ออกไปทำงานถึงบ่าย วันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทานมื้อเที่ยง วันนี้ผมจะมีนัดไปทาน สเต็กกับมิกเพื่อนผม แล้วหลังจากนั้นตอนนี้มิกเพื่อนผมกำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปซ่อมอะไรสักอย่างเนี่ยให้ป้าเขา ผมก็ทำได้แค่นั่งรอ แล้วหลังจากนั้นผมว่าจะไปเดินงานหนังสือที่สุนี อันนี้แค่คิดว่าจะไปนะ แต่ไม่ได้มั่นใจว่าจะไปอะไรขนาดนั้น ถ้าไปก็โอเค ไปเดินดูนู่นนี่นั่น ไปเดินตากแอร์กันดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ผมทานสเต็กเลยดีกว่า
สงสัยเพื่อนกูน่าจะได้กลับบ้านไม่ได้เดินกับกูหรอก
ก็
เดี๋ยวให้มึงกลับบ้านไปเลยไม่มีธุระอะไรอยู่นั่นอยู่แล้วแค่ไปเดินเฉย
ไปซื้อไหมอ่ะหรือมึงจะ
ไปเดิน มึงเคยกับถ่ายรูปกับกูไหมเพื่อนฮะมึงกับกูเคยถ่ายรูปกันไหม
น่าจะไม่
ถ่ายรูปแบบจริงจังอะถ่ายรูปแบบยืนข้างกันอะแบบ
น่าจะไม่
ไม่ใช่ไหมมึงเป็นเพื่อนกับกูมากี่ปีแล้วอะ
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเป็นคนเดิมอยู่แล้ว
หรอ
มีปมไงตอนเด็กๆเขาบอกให้ยิ้มกูยิ้มไม่ค่อยเป็นยิ้มไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ยิ้มกันแล้วชาโดว์เขาไม่ยิ้มกัน เราต้องมีรูปถ่ายกันบ้างแล้วนะอย่างน้อยลูกเวลาลูกกูถามว่าแบบพ่อครับพ่อมีเพื่อนไหม
เลิกพูดกินหิว หิวมาก
ตั้งแบบแนวตั้งเลยแหละบีบเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวน้ำซอสอะไรปะเนี่ยซอสพริกเหรอ นี่แหละโปรตีน
กุ้งกุ้งกุ้ง มึงชอบกินมะเขือเทศไหมเพื่อน
ผมไม่ค่อย happy กับมะเขือเทศสักเท่าไหร่
มึงพลาดแล้วนะมะเขือเทศในยำกับส้มตำอร่อยสุดแล้ว 1 2 3 14 15 1 2 3 11 12 13โอ้ไม่ไหวไม่ไหว13 1 2 3 14 15 1 2 3 17 18 19 20 1 2 3 4 5 11 12 13โอ้ยไม่ไหวท่านี้แบบท่านี้ต้อง13จริงๆว่ะ ต่อไปปกติมันเป็นท่านี้ squat นะครับแต่ผมขอ squat โดยที่ไม่ได้ใช้นี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 10 11 12 13 1 2 3 9 10 11 12 13 1 2 3 13 14 15 โอเคครับทุกคนก็ ผ่านไป1เซตแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพักแล้วก็ จะทำต่อไปเจอกันตอนที่ผมเดินเลยครับ frame rate ตกอีกมั้งเนี่ยโอเคครับโอ้ยหน้าตาดูง่วงมาก ผมเริ่มกดเดินแล้วครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกผมง่วงมากไม่ได้กินกาแฟมาเดี๋ยวผมจะเดินสัก30นาทีก็โอเคสมมติถ้ามันตื่นก็ จะเดินต่อ โอ้ยง่วง โอเคเดี๋ยวจะเดินในซอยนี่แหละเหมือนเดิม โอ้ยจากง่วงๆแต่ก็ยังง่วงอยู่ โอเคผมเดินมา42นาทีแล้วนี่คือสรุปของวันนี้ครับ เอาละส่วนมื้อเย็นของผม ผมไม่อยากจะกินอะไรเลยถ้ากินปุ๊บมื้อก็ต้องรอให้มันย่อยผมอยากจะเข้าบ้านปุ๊บอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ลงหมอนนุ่มๆ <laughs> โอเคตอนนี้ผมตื่นมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมคือผมไม่ได้แบบตื่นนอนนะหมายถึงผมแบบ ตอนแรกมันก็ง่วงเว้ยแต่พอได้ทำอะไรจิ๊ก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 ในบ้านเนี่ยมันก็หายง่วงแล้วผมก็เลยนี่ มื้อเย็นของผมเสียงลมเข้าไหมอ่ะ เสียงลมไม่เข้าหรอกเดี๋ยวกดพัดลมลง ข้าวแล้วก็ไข่2ฟองแล้วก็นี่ ทูน่า แล้วก็ปลากระป๋องอย่างละกระป๋องแล้วก็ซอยพริกซอยต้นหอมใส่แล้วก็จะคลุกคลุกคลุกใส่กันลืมซื้อมะนาว คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน เหมือนอาหารแมว <laughs> มันเหมือนอาหารแมวเลยเว้ย ไม่เป็นอะไรถ้าเธอต้องการจะไป อร่อยเฉย อันเนี้ยต้องเป็นมื้อเช้าของผมแล้วแหละ ซึ่งราคามันพอรับได้เว้ยทูน่ากระป๋องละ35แล้วก็ปลากระป๋องกระป๋องละ14บาทโดยประมาณรวมกันก็50บาทก็พอๆกับหมูปิ้งเลย ไม่นับข้าวนะแล้วก็ไข่นี่ก็ต้มเผื่อไว้ละเหลืออยู่ในตู้เย็นประมาณ10ฟอง <laughs> นี่แหละครับมื้อ2ฟอง มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยแหละเวลาที่ผมตื่นวันไหนที่ผมตื่นเร็วก็ทำได้ วันไหนสายหน่อยก็ หมูปิ้งรับจบ โอ้เราไม่ไข่แดงเยิ้มๆ เสียดายไข่มันออกมาจากตู้เย็นเว้ยมันเย็นไปหน่อย ตันซันสุ ไม่มีโฆษณาแต่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนกินว่ามันอร่อย เก็บขวดไว้เอาไว้กรอกน้ำ ทุกคนผมชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าน้ำหนักผมขึ้นลงระหว่าง196กับ170แล้วเว้ย มันดีใจอ่ะ <laughs> คือมันมีหลายเทคนิคเลยเว้ยที่มันจะทำให้น้ำหนักแบบดิ่งลงเร็วมากอ่ะแต่ผม อยากจะแข็งแกร่งไว้ด้วยไงผมไม่ได้อยากแค่น้ำหนักลงไงทุกคนระหว่างที่ผมกินข้าวผมอยากถามอะระหว่างออกกำลังกายเช้ากับเย็นมันอันไหนดีกว่ากันเหรออันนี้ผมถามได้เลยนะมุมมองผมอะผมว่าตอนเช้ามันดีเว้ยมันจะทำอะไรได้โฟล์มากเลยแต่พอตอนเย็นอะมันจะขี้เกียจ <laughs> มันรู้สึกขี้เกียจง่ายกว่าไหนจะทำนู่นทำนี่ทำงานมากลับบ้านมาเหนื่อยๆกูยังต้องออกกำลังกายอีกเนี่ยพอความคิดเนี้ยผมง่วงเว้ย <laughs> ผมง่วงแล้วพอผมแบบคิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะออกกำลังกายตอนเช้าหรือว่าตื่นตั้งตี 5เงี้ยตื่นตี 4:30มาออกกำลังกายออกอยู่ไหน <laughs> ออกไปอ่ะแบบไปเดินให้หมาเห่าอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ พอจะเดินสายก็เดินไม่ได้แบบเดิน 6-7 โมงเงี้ย 7 โมงเช้าไม่ได้ทำงาน ข้าวหมด โอเคครับทุกคนไปเจอกันในวันพรุ่งนี้เลยครับ